และนี่ยิ่งยืนยันเลยครับว่านี่เราอยู่ในภาวะวิกฤตจริงๆ ประเด็นนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาพูดว่าคงไม่เทียบมาตรฐานกับประเทศอื่นดีกว่าครับของเราเป็นตัวของเราเองนี่ยิ่งเป็นปัญหาครับพอคนระดับรัฐมนตรีมองว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นสไตล์ครับ แต่ไงจัดงบออกมาแบบนี้ฮะงบแบบนี้เนี่ยเหมือนกำลังบอกให้พ่อแม่ทุกคนยอมให้ลูกหลานของตัวเองเรียนหนังสือแบบเดิมๆในระบบการศึกษาที่สิ้นหวัง ยอมจำนนให้กับอำนาจนิยมและการกดขี่ยอมให้หลักสูตรที่ไม่ได้ปรับปรุงเป็นหลักสูตรล้างสมองขโมยเวลาชีวิตไปอย่างสูญเปล่าจนสุดท้ายเด็กๆต้องเติบโตขึ้นมาเป็นพลเมืองที่ไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันไม่กล้าแม้แต่จะคิดตั้งคำถามกับผู้มีอำนาจเป็นได้แค่บ่าวไพร่ที่คอยทำงานตามคำสั่งของผู้เป็นนายแล้วก็ค่อยๆแก่ตัวแล้วก็ตายจากไปในประเทศที่ต้องสาปแห่งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับผมคิดว่าเมื่อเมื่อสักครู่ท่านพริษฐ์คงได้พูดถึงคะแนนพีซ่าไปแล้วผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจพีซ่าให้ตรงกันเสียก่อนครับท่านประธานพีซ่านะครับคือโครงการประเมินผลนักเรียนระดับนานาชาติที่วัดทักษะและความสามารถของนักเรียนอายุ สิบห้า ปีด้านการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โดยจะสอบทุกๆสามปีครับพีซ่าเกิดขึ้นมาเพื่อประเมินค่าเฉลี่ยของคุณภาพคนและขีดความสามารถในการแข่งขันของพลเมืองแต่ละประเทศในอนาคตซึ่งสะท้อนถึงคุณภาพของระบบการศึกษาและกลไกของรัฐในการพัฒนาพลเมืองเราต้องยอมรับครับว่าทุกประเทศขับเคลื่อนด้วยคนดังนั้นคนของประเทศนั้นจึงเป็นตัวชี้วัดในการประเมินขีดความสามารถในการพัฒนาประเทศพิซซ่าจึงไม่ใช่แค่การสอบแข่งขันหรือสอบชิงรางวัลแต่อย่างใดเป็นดัชนีชี้วัดในการประเมินคุณภาพคนประเมินขีดความสามารถของประเทศล่าสุดครับผลการทดสอบนะครับพิซซ่า สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งประกาศออกมาประเทศไทยครับยังอยู่ในกลุ่มลังท้ายเหมือนเดิมแต่ที่น่าตกใจครับคือเราได้คะแนนต่ำสุดในรอบยี่สิบปีทั้งการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเราครับประเทศไทยเราเข้าร่วมการทดสอบพีซ่านะครับตั้งแต่ปี สองพัน ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีครับแทนที่สอบแล้วจะได้คะแนนดีขึ้นนับวันมีแต่สารวันเตี้ยลงหัวทิ่มลงไปเรื่อยๆท่านประธานดูแบบโงหัวไม่ขึ้นหนำซ้ำผลต่างคะแนนระหว่างประเทศไทยกับประเทศในกลุ่ม โอ อี ซี ดี ซึ่งก็คือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศไทยของเรานับวันมีแต่จะถูกทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆเหมือนเราเข้าสอบไปอย่างนั้นนะครับเข้าสอบโดยที่ไม่อ่านหนังสือไม่เคยเอาผลการทดสอบคราวที่แล้วมาปรับปรุงระบบการศึกษาอะไรเลยรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำมันล้มเหลวล้าหลังแต่ก็ยังจะทำเหมือนเดิมนับจากปี สองพัน จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมา ยี่สิบสี่ ปีจมปลักอยู่กับปัญหาเดิมๆ จนวันนี้รัฐบาลมองปัญหากลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ หลอนตัวเองว่าระบบการศึกษาเนี่ยแบบนี้ของเราเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของประเทศนี่แหละครับคือวิกฤตของระบบการศึกษาไทยยิ่งพอมาฟังการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ผมตกกระจายครับและนี่ยิ่งยืนยันเลยครับว่านี่เราอยู่ในภาวะวิกฤตจริงๆประเด็นนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาพูดว่าคงไม่เทียบมาตรฐานกับประเทศอื่นดีกว่าครับของเราเป็นตัวของเราเองนี่ยิ่งเป็นปัญหาครับพอคนระดับรัฐมนตรีมองว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นสไตล์ครับ จึงไม่แปลกใจเลยครับว่าที่งบประมาณกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยในปีหกเจ็ดเนี่ยฮะจึงเป็นงบประมาณที่ยังทำงานแบบเดิมๆคาดหวังการเปลี่ยนแปลงอะไรก็คงยากลำบากทุกวันนี้ครับการศึกษาไทยนะครับไม่ใช่แค่เดินตามหลังประเทศอื่นแล้วนะครับท่านประธานครับแต่เรากำลังเดินหลงทางอยู่ครับเดินตามหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแย่นักนะครับเพราะมองไปข้างหน้าก็ยังเจอผู้เจอคนอาจจะถึงช้าสักหน่อยเข้าเส้นชัยหลังเพื่อนแต่ก็ยังไปถึงจุดหมายแต่ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าของเราเป็นตัวของเราเองเนี่ยนี่คืออาการอะไรรู้ไหมมองไปข้างหน้าก็ไม่เจอใครมองไปข้างหลังก็ไม่เจอคนมองซ้ายเจอฮวงซุยมองขวาเจอป่าช้าแต่ก็ยังจะเดินหน้าต่อไปครับนี่คือเรากำลังหลงทางแล้วครับและยิ่งเดินต่อเสบียงต่างๆก็ยิ่งล่อยหลอยิ่งเดินเข้ารกเข้าพงเหมือนกับงบประมาณที่ถูกใช้ไปเรื่อยๆแต่ไม่สามารถสร้างผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาได้สรุปก็คือว่าท่านประธานครับตอนนี้เราอยู่ในยุคที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ชื่อว่าเพิ่มพูนครับแต่การศึกษาไทยเรามีแต่ถดถอยล้าหลังไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับที่ไหนไกลครับท่านประธานครับ เอาอย่างสิงคโปร์เนี่ยนะครับใกล้ๆเราทั้งการอ่านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อยู่ในระดับที่เหนือกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว และผลสอบของเด็กสิงคโปร์นับวันมีแต่จะทิ้งห่างประเทศที่พัฒนาแล้วออกไปเรื่อยๆโอ้โห top of the top ครับ บางคนบอกโอ้โหสิงคโปร์ประเทศเล็กไม่ต้องครับเอาคู่แข่งขันชิดกันเลยอย่างประเทศเวียดนาม ลองดูประเทศเวียดนามครับคะแนนทั้งสามด้านการอ่านคณิตวิทย์เนี่ยนะครับเทียบเท่าเลยกับกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี หรือประเทศพัฒนาแล้วประเทศไทยเราเข้าร่วมการทดสอบพีซ่ามาตั้งแต่ปี สองพัน นะท่านประธาน เด็กรุ่นแรก เข้าสอบเมื่อปี สองพัน ณ วันนี้อายุ สามสิบเก้า ปีแล้ว และผลการทดสอบพิซซ่าตกต่ำมาโดยตลอดจนถึงพิซซ่า สองพันยี่สิบสอง สะท้อนว่าอะไรครับสะท้อนว่าพลเมืองของไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า ปีเราสู้พลโลกเขาไม่ได้เลย และถ้าผลสอบพิซซ่าสะท้อนคุณภาพของระบบการศึกษาด้วย นั่นหมายความว่าไงฮะ เด็กตัวเล็กๆที่ยังอายุไม่ถึง สิบห้า แต่ยังอยู่ภายใต้ระบบการศึกษาแบบเดียวกันแบบเนี้ย ที่ท่านผลิตบอกยังไม่แก้หลักสูตรอะไรเลยมาเป็นหลายสิบปีเนี้ยก็มีแนวโน้มว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยก็จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาตกต่ำไม่แตกต่างกันและเมื่อเด็กเหล่านี้ทยอยเข้าสู่วัยแรงงานครับประเทศของเราจะแข่งกับใครที่ไหนได้และเมื่อเอาผลคะแนนของโรงเรียนแต่ละประเภทมาวิเคราะห์อย่างกรณีโรงเรียนสาธิตครับ มาเทียบกับโรงเรียนในสังกัดสพท.
จะเห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่ชัดเจนมากนับวันความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียนสาธิตที่สังกัดอวเนี่ยนะครับกับโรงเรียนในสังกัดสพทนะครับมีแต่จะถูกทางให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นเพราะอะไรครับโรงเรียนสาธิตเนี่ยเขาสามารถออกแบบหลักสูตรได้เองบูรณาการหลายวิชาเข้าด้วยกันทำให้สามารถบริหารเวลาเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ บรรยากาศการเรียนรู้ก็เปิดกว้างครับให้นักเรียนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและใช้ความคิดสร้างสรรค์ ในขณะที่โรงเรียนในสังกัดสพทครับ มีจำนวนไม่น้อยฮะณวันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยอำนาจนิยมการบังคับการบูลลี่ มีวิชาเรียนที่บังคับให้เรียนอยู่เต็มไปหมดเรียนเยอะสอบแยะการบ้านก็เยอะแถมยังถูกบังคับให้เข้าร่วมโครงการอะไรต่อมีอะไรที่เป็นภาระงานธุรการของครูผู้สอน นับวันมีแต่จะดึงเด็กออกมานอกห้องเรียนเพื่อมาทำกิจกรรมสร้างหน้าสร้างตาให้กับผู้บริหารสถานศึกษารอคนจากส่วนกลางมาตัดริบบิ้น ทั้งทั้งที่เราเข้าสอบพิซซ่าแล้วเขามีงานวิจัยกำกับออกมาครับเขาบอกว่าอะไรฮะการบูลลี่เนี่ย มีผลเสียต่อผลการเรียนรู้อย่างมาก พิซซ่าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ย การบูลลี่เนี่ยอย่างน้อยๆนะทำให้คะแนนวิทยาศาสตร์เนี่ยตกต่ำลง สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า คะแนน แต่เมื่อดูร่างงบประมาณปีหกเจ็ดเป็นไงครับ ผมไม่เห็นการจัดสรรงบประมาณที่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาอำนาจนิยมและการบูลลี่ในโรงเรียนเลย เหมือนกับว่ามันไม่มีปัญหาก็เท่ากับรัฐบาลนี้จะปล่อยให้มีการบูลลี่กันต่อไป แก้กันแบบตามมีตามเกิด ประเด็นต่อมาครับ ทุกคนรู้ดีว่าเด็กไทยของเราต้องเรียนเยอะ แล้วก็เรียนเยอะมาก และผลถ้าเรียนเยอะและผลสัมฤทธิ์ดีก็ว่าไปอย่างครับพอเข้าใจได้ แต่นี่เด็กไทยของเรามีเวลาเรียนเยอะติดระดับโลก มีเวลาเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับห้าสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หารเจ็ดครับท่านประธานวันละแปดชั่วโมงวันหนึ่งกี่ชั่วโมงท่านประธานยี่สิบสี่หักเวลานอนแปดเหลือสิบหก แปดชั่วโมงจากสิบหกคือครึ่งหนึ่งของชีวิตไปแล้ว นี่คือการเรียนรู้ของเด็กไทย อะไรครับ เรียนเยอะแล้วได้ผลลัพธ์อย่างนี้เหรอ เวลาเรียนของประเทศไทยเป็นรองแค่ประเทศจีนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ผลการสอบพิซซ่าเราตกต่ำมากแสดงว่าอะไรฮะเวลาเรียนในโรงเรียนของเราเป็นเวลาที่ไร้คุณภาพ แทนที่โรงเรียนจะเอาเวลานั้นมาสร้างเวลาแห่งการเรียนรู้กลับเอามาทำโครงการกิจกรรมต่างๆที่เป็นภาระทางการศึกษาที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาคนสิ้นเปลืองงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่น และงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นที่ผมว่านี่แหละคือตัวแสบที่สุดครับท่านประธาน งบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ของกระทรวงศึกษาธิการครับ ไม่ต้องเทียบกับใครท่านประธาน ไม่ต้องเทียบกับต่างประเทศแล้วเทียบกับกระทรวงสาธารณสุขเลยเอาสอทอมาเทียบกับสอทอสอสลามาเทียบกับสอเสือ ก็จะเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน ผมคิดว่าในวันนี้สมาชิกทุกท่านคงรู้จักโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นอย่างดีและการเกิดขึ้นของกองทุน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่ใช่แค่โครงการสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลนะแต่นี่คือการปฏิรูประบบการจัดสรรงบประมาณด้านสาธารณสุขของประเทศไทย ที่มุ่งเน้นนะครับที่จะให้เงินทุกบาททุกสตางค์ถูกจัดสรรให้เกิดประโยชน์ทางตรงด้านสุขภาพต่อประชาชนให้ได้มากที่สุดทั้งเรื่องของการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสุขภาพ งบดำเนินงานลองดูได้ของงบงบของกระทรวงสาธารณสุขงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นครับท่านประธาน จะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบและอยู่ในกรอบภารกิจอยู่สามเรื่อง หนึ่งก็คือส่งเสริมการป้องกันโรคสองเพิ่มศักยภาพทักษะทางวิชาชีพ สามยกระดับมาตรฐานของสถานพยาบาล เพื่อไม่ให้มีโครงการอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะตะแปะไก่ที่ดึงเอาเวลาของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ออกจากสถานพยาบาล หมอก็มีน้อยอยู่แล้วเขาไม่ว่างพอที่จะมาทำโครงการอะไรเละตุ้มเป๊ะแบบนี้หรอกครับ คราวนี้นะครับ ทำให้ทำให้การบริหารงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นของกระทรวงสาธารณสุขมีประสิทธิภาพดีกว่ากระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างมาก โดยแต่เดิมครับกระทรวงศึกษาธิการมีสัดส่วนของงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นเทียบกับงบทั้งหมดผมตัดงบบุคลากรทิ้งนะครับ กระทรวง ของกระทรวงศึกษาธิการนี่สูงกว่ากระทรวงสาธารณสุขเป็นเท่าตัว ดูปีหกสามครับท่านประธานครับสัดส่วนนี้ กระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่ แปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กระทรวงศึกษาธิการอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่างกันเท่าตัวกว่า คิดเป็นมูลค่าเงินแล้วกันครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ด ล้านบาท หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเจ้าพระคุณลุนช่อง และในปีต่อๆมาล้วนแล้วแต่เป็นมูลค่าที่สูงระดับหมื่นล้านทั้งสิ้นปีหกสี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีหกห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านปีหกหกเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน ซึ่งผมเข้าใจว่ากระทรวงศึกษานิ กระทรวงศึกษาธิการก็เจ็บกระดองใจและรู้อยู่แก่ใจเป็นอย่างดี และพยายามที่จะปรับลดงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นในปีหกเจ็ด พยายามแล้วครับแต่ยังมีช่องว่างที่ยังทำได้ดีกว่านี้ ถ้าไม่เกรงใจกัน นะ โดยในปีหกเจ็ดครับสัดส่วนงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นนะครับเมื่อเทียบกับงบทั้งหมดหักงบบุคลากรออกนะครับ ก็มีการปรับตัวลงมาครับ จากปีหกหกนี่อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหกเจ็ดนี่มาที่ สิบสามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนรู้ตัวครับ แต่หากไปเทียบกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาอยู่ที่ระดับ หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมยืนยันว่างบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นที่ซ่อนไว้กับโครงการที่ไม่เกิดประโยชน์ทางตรงกับนักเรียนหรือผู้เรียนเนี่ยยังมีอีกมากและผมคำนวณว่าวงเงินต้องสงสัยนี้อยู่ราวๆ แปดพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ที่ผ่านมาครับตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปีหกเจ็ด งบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นของกระทรวงศึกษาธิการที่ขาดประสิทธิภาพและน่าจะปรับลดได้เนี่ย เมื่อเทียบกับการบริหารงบประมาณส่วนนี้ของกระทรวงสาธารณสุขนะ นั้นมีมูลค่าสูงมากๆครับ สูงกว่างบประมาณของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเสียอีกฮะ สูงเป็นแบบเท่าตัวกสศเขาดูแลเด็กเป็นล้านคนนะ แต่นี่คืองบดำเนินงานงบรายจ่ายอื่นสูงกว่างบของกสศ แม้ว่าในปีหกเจ็ดเงินก้อน แปดพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาทจะสูงกว่างบของกสศที่ได้รับอยู่ที่ หกพันสี่สิบสี่ ล้านไม่มากนัก แต่ถ้าเราลงรายละเอียดดีๆนะครับลงที่เนื้อของโครงการผมเชื่อว่าปรับลดงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นได้อีก หากเอาโครงการที่มีภารกิจซ้ำซ้อนโครงการที่สามารถบูรณาการเนื้อหาเข้าไปยังวิชาสอนปกติได้โครงการที่สร้างภาระงานธุรการให้กับครูผู้สอนโครงการที่ดึงเด็กออกมาทำกิจกรรมนอกโรงเรียนโครงการที่เต็มไปด้วยการว่าจ้างที่ปรึกษาเอามากางครับ วิโรจน์คนเดียวกางแล้วจิ้มทีละรายการนะครับรวมกันได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านเป็นอย่างน้อย ถ้าช่วยกันคิดช่วยกันตัดได้มากกว่านี้ลดภาระให้กับครูลดภาระให้กับเด็กได้มากกว่านี้แต่เบื้องต้นวิโรจน์คนเดียว สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ไม่ได้โฆษณาโอช้อปปิ้งนะ โครงการเหล่านี้ครับท่านประธานครับมักจะใช้เล่ห์เพทุบายตั้งชื่อโครงการให้ดูเป็นคนดีครับท่านประธาน เอาชื่อที่ดูเหมือนเป็นคนดีมาเป็นเกราะป้องกันการตัดงบ ใครก็ตามที่ไปเสนอปรับลดงบประมาณนะครับก็จะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดีไม่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองไม่เห็นแก่เด็กตาดำๆนะครับแต่พอดูที่รายละเอียดนะฮะ ก็จะพบว่าโครงการเหล่านี้เต็มไปด้วยภาระของครูและนักเรียนครูก็ต้องไปถ่ายรูปทำรายงานติดบอร์ด เด็กก็ต้องถูกดึงออกมาเป็นนักแสดงเอ็กซ์ตร้านักแสดงประกอบฉาก ให้เป็นหน้าเป็นตาของผู้บริหารสถานศึกษา รอคนจากส่วนกลางมาลูบหัวครับ แล้วก็ถ่ายรูปเสียเวลาเรียนหลายโครงการไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของกระทรวงศึกษาธิการเพราะมีหน่วยงานอื่นโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงรับผิดชอบอยู่แล้ว เรามาดูกันเลยฮะ โครงการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดและโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ถ้าวันนี้วิโรจน์เสนอตัดนะฮะสองโครงการนี้จะถูกต่อว่าทันทีฮะ เฮ้ยวิโรจน์ไม่ห่วงลูกห่วงหลานหรือไงอยากให้ติดยาเสพติดหรือไง ลองเป็นลูกตัวเองดูบ้างสิรับรองโดน โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และโครงการสร้างเสริมสร้างระเบียบวินัยคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์โอ้ผมอ่านผมยังสำลักความเป็นคนดีเลย ถ้าใครเสนอตัดงบในสองโครงการนี้นะถูกด่าทันทีแน่นอนฮะ ว่าไม่ใส่ใจจะทำให้เด็กเป็นคนดีหรือไงไม่อยากให้เด็กมีคุณธรรมเหรออยากให้เด็กเป็นพวกสามกีบชังชาติ อย่างนั้นเหรอ เนี่ยจะโดนอย่างนี้ฮะ ท่านประธานที่เคารพ ผมบอกตรงๆกับท่านประธานอย่างนี้ว่าการป้องกันยาเสพติดเป็นเรื่องที่ต้องทำครับ ผมไม่ได้บอกว่าการบ่มเพาะให้เด็กมีจริยธรรมเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำต้องทำครับ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำได้ผ่านโฮมรูม ทำได้ผ่านการบูรณาการสอดแทรกไว้ในวิชาสังคมศึกษาหน้าที่พลเมืองสุขศึกษาแนะแนวและลูกเสือ และยังมีอีกหลายวิชาไม่เห็นจำเป็นต้องแยกโครงการออกมาถลุงงบประมาณเลย มีอีกฮะโครงการเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ โครงการบริหารจัดการการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่โครงการพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมอะไรต่อมีอะไรเหล่านี้ถ้าใครเสนอตัดงบนะท่านประธาน ก็ต้องถูกกล่าวหาว่าอะไรไหม ไม่เห็นใจเด็กในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไง หนักข้อเข้าครับ ถ้าผู้เสนอเป็นคุณรอมฎอน จะถูกกล่าวหาอีกว่าสนับสนุนการก่อความไม่สงบแบ่งแยกดินแดนผมต้องบอกท่านประธานว่าเราอย่าดูแค่ชื่อโครงการเราต้องเจาะเข้าไปดูในไส้ในของมันด้วย โครงการต่างๆเหล่านี้ผมดูเบื้องต้นนะครับล้วนมีหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือกอรมนทำอยู่แล้วครับ มีภารกิจซ้ำซ้อนอยู่หลายภารกิจหลายโครงการไม่ได้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการศึกษาและน่าจะเป็นงบที่กอรมนเอามาฝากเลี้ยงเอาไว้โครงการอะไรต่อมีอะไรครับที่ลงท้ายด้วยศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดโอ้โหพอใครเสนอตัดนะครับ ไอ้งบที่มีนามสกุลศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยโอ้โหจะขั้นเนื้อขั้นตัวครับแล้วก็จะถูกกล่าวหาว่าไม่อยากให้ประเทศชาติพัฒนาในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดหรือไง แต่ผมเรียนท่านประธานตรงๆอย่างนี้ครับว่า ไอ้คำว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นคำที่เจอบ่อยมากๆในกระทรวงศึกษาธิการครับและถ้าเรายังจัดงบกันแบบนี้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของประเทศไทยก็จะตกต่ำไปตลอดศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับและพอพ้นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะชื่อของโครงการแบบเดิมก็ยังอยู่ครับแต่เปลี่ยนนามสกุลห้อยท้ายเป็นศตวรรษที่ยี่สิบสองลองไปดูไส้ในครับเต็มไปด้วยการจ้างที่ปรึกษาบังคับให้ครูไปอบรมในหัวข้อที่มีที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนไม่ได้มีเป้าหมายทางตรงในการพัฒนาทักษะวิชาชีพครูหลายภารกิจซ้ำซ้อนกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและเป็นอำนาจจากส่วนกลางและเขตพื้นที่การศึกษาในการใช้งบประมาณและอาจจะหวังเงินทอนซะด้วยแต่มาถลุงเวลาครู ดังนั้นถ้าเราลงรายละเอียดในรายโครงการผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าจากวงเงินต้องสงสัย แปดพัน กว่าล้านตัดได้อย่างน้อย สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทอย่างแน่นอนอีกปัญหาหนึ่งครับนี่คือปัญหา part แรกผมพูดแค่สอง part part ที่สองไม่พูดไม่ได้เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาเรื้อรังและกลายเป็นวิกฤตสำคัญของการศึกษาไทยไปแล้วมีผลการศึกษาจากธนาคารโลกก็ออกมายืนยันด้วยนะครับแต่ไม่เคยที่จะรับการแก้ไขอย่างจริงจังสักทีนั่นก็คือปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กผมเล่าให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะโรงเรียนขนาดเล็กก็คือโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนข้อมูลสพทนะครับระบุว่าปีหกหกเนี่ยมีอยู่ ห หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก แห่ง จากโรงเรียนทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสอง แห่งเกินครึ่งเข้าไปแล้วครับและที่น่ากลัวคือยังมีโรงเรียนที่กำลังเล็กครับที่มีนักเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสองร้อยคนเนี่ยอยู่ราวๆอีก เจ็ดพัน แห่งที่กำลังจะเล็กในอนาคตอันใกล้เนื่องจากอัตราการเกิดนะครับทยอยลดลงเรื่อยๆโรงเรียนขนาดเล็กครับได้งบน้อยกว่าโรงเรียนขนาดใหญ่ครับ แม้ว่าจะมีการคิดสูตรเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวให้กับนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กก็ตาม แต่เมื่อกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคิดเงินอุดหนุนคิดเป็นรายหัว ต่อให้คิดยังไงฮะโรงเรียนขนาดเล็กงบก็ไม่พอฮะ สมมุติว่าโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งมีนักเรียนห้าสิบคนก็แล้วกัน เขาเพิ่มให้ปีหนึ่งห้าร้อยครับต่อคนนะ ปีหนึ่งก็เพิ่มมา สองหมื่นห้าพัน เดือนหนึ่ง สองพัน ครับ สองพัน เศษ ถามว่าจะไปพออะไรฮะเดือนหนึ่ง สองพัน จะไปบริหารโรงเรียนขนาดเล็กให้มันมีคุณภาพสุดท้ายโรงเรียนขนาดเล็กทุกแห่งก็ประสบปัญหางบไม่พอส่งผลให้ทำทำให้ขาดแคลนสื่ออุปกรณ์ทางการเรียนการสอนที่มีคุณภาพอาคารสถานที่ก็ขาดการดูแลกระทบกับสวัสดิภาพและความปลอดภัยของเด็กอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นอกจากนี้ครับท่านประธานอัตรากำลังครูผู้สอนสพทเขาก็ใช้หลักเกณฑ์สัดส่วนครูต่อจำนวนนักเรียนนะพอ นักเรียนน้อยครูก็เลยมีน้อยตามครับทำให้โรงเรียนมีปัญหาครูไม่ครบชั้นครับครูหนึ่งคนต้องสอนหลายชั้นหลายวิชานะครับทำให้ยากต่อการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพเด็กนักเรียนหลายคนจะต้องนั่งเรียนกับทีวีครับโดยที่ครูไม่สามารถเอาใจใส่ได้อย่างทั่วถึง ครูไม่สามารถ สอนแล้วก็เชื่อมจิตได้นะครับอย่างเงี้ยเชื่อมไม่ได้นะครับคุณภาพก็เป็นแบบนี้ประกอบกับหลักสูตรการเรียนการสอนของประเทศไทยครับกำหนดให้นักเรียนหรือเด็กต้องเรียนหลายวิชาการบ้านเยอะสอบเยอะ โรงเรียนทั่วไป จะจัดการเรียนการสอนให้ดีทุกวิชายังทำได้ลำบากเลยครับ นับภาษาอะไรกับโรงเรียนขนาดเล็กที่ครูไม่ครบชั้นขาดแคลนทุกอย่างยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยฮะ พอเด็กนักเรียนที่เรียนในโรงเรียนเราไม่รู้เรื่องครับทำไงฮะ เด็กในเมืองทำไงครับที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็หวังพึ่งพ่อแม่ใช่ไหมครับ แต่ก็ยากมากๆอีกครับเพราะในประเทศไทย มีเด็กมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่อยู่กับปู่ย่าตายายที่เรียกว่าครอบครัวแหว่งกลาง มีอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสี่ ล้านครัวเรือนและ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ครอบครัวแหว่งกลางเป็นครัวเรือนที่ยากจนครับท่านประธาน และนี่ยังไม่นับครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนะครับพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีอยู่รวมๆกันอีก หนึ่งจุดสี่ ล้านครัวเรือน ด้วยสภาพสังคมและเศรษฐกิจแบบนี้ยิ่งทำให้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กทวีความรุนแรงอยู่ในระดับวิกฤตครับ ที่ผ่านมาครับ จนถึงปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการไม่เคยคิดที่จะแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างจริงจังเลย เหมือนป่วยเป็นโรคร้ายแต่ให้กินแค่ยาพาราครับท่านประธาน ปล่อยให้ลุกลามแล้วก็ตายไปเองตามยถากรรมการควบรวมโรงเรียนที่ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแถมมีแนวโน้มว่าจะควบรวมน้อยลงเรื่อยๆราวกับว่าไม่มีปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอยู่แล้วปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม มีเป้าหมายการควบโรงเรียน สี่ร้อย แห่งนะครับ ก็ทำได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปีต่อมานะในปี หกสี่ หกห้า หกหก มีการปรับเป้าหมายลงมาอีกปัญหารุนแรงขึ้นปรับเป้าหมายลงมาอีกเหลือสามร้อยห้าสิบแห่ง แต่ควบรวมจริงได้ไงฮะแปดสิบแห่ง สี่สิบเอ็ดแห่งปีหกหกเหมือนจะรู้ตัวดีขึ้นมาหน่อยได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองแห่ง แต่เกิดอะไรขึ้นกับปีหกเจ็ดทำไมถึงปรับเป้าหมายเหลือแค่สองร้อยแห่งเท่านั้น และเอาเข้าจริงๆจะควบรวมได้กี่แห่งกันแน่หากพิจารณาจากงบบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งเป็นงบสำคัญในการแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กนะครับซึ่งเอาไว้ที่จ่ายเงินชดเชยค่าพาหนะจ่ายค่าบริหารจัดการรถโรงเรียนให้กับโรงเรียนที่ถูกควบรวมก็ทรงตัวอยู่ในระดับเกือบคงที่ครับอยู่ที่ราวๆสองร้อยเจ็ดสิบสองถึงสองร้อยแปดสิบหกล้านบาทแต่ในปีหกเจ็ดนี่งามไส้ครับท่านประธานปรับเป้าหมายลงนะครับจากสามร้อยห้าสิบนะเหลือสองร้อยแต่กล้าของงบเท่าเดิมแต่เดชะบุญเอาเถอะท่านประธานเราอย่ามาว่ากันเพราะถ้าจะแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กจริงๆงบบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กมันมันต้องมากกว่าหลักร้อยล้านอยู่แล้ว งบแค่ปีละสองร้อยกว่าล้านจะไปแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอะไรได้ครับ นี่มันปัญหาระดับวิกฤต มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับที่งบหลักร้อยล้านจะแก้ปัญหาได้และนี่จึงสะท้อนว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐาไม่ได้มองปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กว่าเป็นปัญหาระดับวิกฤตเลยเรียกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญเลยก็ว่าได้นอกจากการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กที่ผ่านมาจะไม่เป็นไปตามเป้าแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับยังสร้างข้อพิพาทกับชุมชนกับชุมชนอย่างรุนแรงอีกต้องยอมรับนะครับว่าโรงเรียนนั้นมีความผูกพันกับวิถีชุมชนเป็นอย่างมากโรงเรียนหลายแห่งเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของบรรพบุรุษที่รุ่นปู่ย่าตายายของพวกเขาต้องลงขันลงแรงสร้างมากับมือโรงเรียนไหนที่ถูกควบรวมครับโรงเรียนนั้นก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่มีแผนการถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นไม่มีงบสนับสนุนเพื่อนำสถานที่ไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นที่เกิดประโยชน์กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนศูนย์ฝึกอาชีพศูนย์กายภาพบำบัดไม่มีทิ้งร้างพอประชาชนเห็นโรงเรียนที่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมแรงร่วมใจของพวกเขาถูกทิ้งร้างกลายเป็นป่าช้าผ่านไปผ่านมาเห็นสภาพแบบนี้ใครจะทำใจได้ครับเงินชดเชยค่าพาหนะครับท่านประธานในการเดินทางไปกลับบ้านโรงเรียนก็จ่ายในอัตราที่ถูกมากหากโรงเรียนใหม่อยู่ไกลกว่าโรงเรียนเดิมไม่เกินสามกิโลก็ได้สิบบาทต่อวันต่อคน สามถึงสิบกิโลได้สิบห้าบาทถ้าเกินสิบกิโลขึ้นไปได้ยี่สิบบาท ผมถามว่าเงินแค่นี้ในพื้นที่ที่ไม่มีระบบขนส่งสาธารณะเขาจะไปจ้างรถที่ไหนหลายโรงเรียนครับเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยจ่ายค่าน้ำมันรถให้ครูกับผู้ปกครองครับแล้วก็ขนเด็กขึ้นรถกระบะมาโรงเรียนด้วยกันแต่ผมถามครับเกิดวันใดวันดีปะเหมาะเคราะห์ร้ายเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะเป็นผู้รับผิดชอบครับและที่สำคัญที่สุดคือเด็กตัวเล็กๆที่ยังไม่ถึงเกณฑ์เรียนนะที่โรงเรียนเขาถูกควบรวมไปนะพอเขาถึงเกณฑ์เรียนเขาก็ตั้งคำถามครับว่าเขาจะได้รับเงินชดเชยค่าพาหนะไหมคำตอบก็คือไม่ได้อ้าว แล้วเขาจะร่วมมือได้ยังไงฮะกระทรวงศึกษาธิการรู้อยู่แก่ใจว่าทางออกเรื่องนี้ไม่ใช่การจ่ายค่าชดเชยพยานพาหนะแต่ต้องเป็นการจัดรถโรงเรียนเพื่อให้เด็กทุกคนในจังหวัดไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนสามารถเดินทางไปโรงเรียนที่ตอบโจทย์ของตัวเอง ในระยะทางที่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก และถ้ามีรถโรงเรียนครับภาระของพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะลดลงไปด้วยเด็กก็จะหลุดออกนอกระบบน้อยลงไปด้วยกระทรวงศึกษาก็รู้ครับงบบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยที่มีอยู่สองร้อยกว่าล้านมีแค่นี้ ส่วนหนึ่งจึงจัดสรรไปเป็นค่าบริหารรถโรงเรียนครับแต่ได้งบที่มีอยู่น้อยนิดนะครับและให้แต่ละโรงเรียนทำกันเองนะมันจัดสายรถโรงเรียนไม่ได้ครับนักเรียนต่างโรงเรียนที่โรงเรียนไปทางเดียวกันก็ขึ้นรถโรงเรียนร่วมกันไม่ได้ครับทางออกที่ตรงจุดที่สุดก็คือการจัดสรรงบอุดหนุนให้กับอบจ.นำไปบริหารจัดการรถโรงเรียนภายในจังหวัดเพื่อให้เด็กนักเรียนในจังหวัดทุกคนใช้รถโรงเรียนร่วมกันได้และสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปด้วยก็คือการถ่ายโอนโรงเรียนที่ถูกควบรวมให้กับท้องถิ่นพร้อมกับจัดงบอุดหนุนอาจจะเป็นแห่งละหนึ่งล้านบาทเพื่อให้ท้องถิ่นเอางบนี้ไปปรับปรุงอาคารสถานที่และนำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นโดยที่ชุมชนมีส่วนร่วมถ้ายังควบรวมตามยถากรรมที่ทำได้เพียงสักหนึ่งร้อยห้าสิบสองแห่งเหมือนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมคำนวณอย่างนี้ครับเราต้องใช้เวลานะเก้าสิบเอ็ดปีเป็นอย่างน้อยกว่าจะแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กได้ครับ และต้องถูกผลการทดสอบพีซ่าประจานประเทศไปในเวทีโลกไปอีกอย่างน้อยสามสิบครั้งถ้าเราไม่กล้าหาญที่จะบอกปัญหาตรงๆและแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างจริงจังไม่มีวันที่เราจะยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศไทยได้เลย ที ดี อาร์ ไอ ก็ยืนยันว่าเหตุที่พิซซ่าเราตกต่ำมาจากโรงเรียนขนาดเล็กมีการศึกษาครับและพบว่าครับโรงเรียนขนาดเล็กมีต้นทุนในการบริหารจัดการสูงกว่าโรงเรียนขนาดกลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อคนต่อปีประเทศนี้มีนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ราวๆ เก้าแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คนถ้าเราแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กได้ เราจะประหยัดงบประมาณได้ถึงปีละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทและเมื่อนำเอามารวมกับการปรับลดงบดำเนินงานและงบรายจ่ายอื่นที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวแสบเนี่ยรวมกันสองก้อนรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินทวีสินแน่นอนจะมีเงินจัดสรรใหม่ได้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทกลมๆเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเอาไปทำอะไรได้บ้างครับก่อนอื่นเลยครับเอาไปจัดสรรเป็นงบอุดหนุนเฉพาะกิจ สี่พัน ล้านเพื่อสนับสนุนให้อบจ.แต่ละแห่งทำรถโรงเรียนภายในจังหวัดให้เด็กทุกคนสามารถขึ้นรถโรงเรียนได้นะครับเดินทางร่วมกันได้อีก หกพันหกร้อย ล้านครับ นำไปจัดสรรงบเพิ่มให้กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศเมื่อวานนี้ท่านจุลพันธ์ขออนุญาตที่เอ่ยนามก็บอกว่านายกกำลังเล็งอยู่ว่าจะเพิ่มงบให้กสศนี่วิโรจน์หายแล้วเด็กยากจนพิเศษ หนึ่งจุดสาม ล้านคนได้รับทุนเสมอภาคเพิ่มเพิ่มจาก สามพัน เป็น สี่พันสองร้อย บาทต่อคนต่อปีทันทีไม่ต้องขึ้นแบบขั้นบันไดนะตามที่รัฐบาลทำนะที่ต้องขึ้นปีหน้าก็ สามพัน กว่าขึ้นปีต่อไปก็ สามพัน กว่ากว่าจะได้ สี่พันสองร้อย ต้องรอถึง สองห้าหกเก้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่าและเด็กยากจนอีก หนึ่งจุดสอง ล้านคนที่ตกหล่นก็จะได้รับทุนเสมอภาคด้วยทีนี้แหละครับเด็กยากจนทั้งหมดในประเทศไทยเราทั้งแผ่นดินมีอยู่ สองจุดห้า ล้านคน ก็จะได้รับการช่วยเหลือทุกคนไม่หลุดออกจากระบบการศึกษาเลยแม้แต่คนเดียว และยังเหลืองบประมาณอีก สี่พันห้าร้อย ล้านครับที่สามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาอื่นไม่ว่าจะเป็นนำไปเพิ่มค่าปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนอุดหนุนโรงเรียนขนาดเล็กที่เป็น protected school ที่มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่งที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเกาะแก่งบนภูเขาที่เราไม่สามารถควบรวมได้ให้เขามีงบประมาณในการดูแลโรงเรียนมากขึ้นรวมทั้งในช่วง สามถึงห้า ปีแรกยังเอาไปทำเป็นงบอุดหนุนนะเพื่อการถ่ายโอนโรงเรียนให้กับท้องถิ่นได้ด้วยเพื่อให้ท้องถิ่นมีงบในการปรับปรุงอาคารสถานที่ที่ผ่านมาครับท่านประธานครับ รัฐบาลนี้บอกกับประชาชนอยู่ตลอดเวลาว่าประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ซึ่งในมิติการศึกษาครับผมก็เห็นว่ามันวิกฤตจริงๆฮะ แต่ไงจัดงบออกมาแบบนี้ฮะ งบแบบนี้เนี่ยเหมือนกำลังบอกให้พ่อแม่ทุกคนยอมให้ลูกหลานของตัวเองเรียนหนังสือแบบเดิมๆในระบบการศึกษาที่สิ้นหวังยอมจำนนให้กับอำนาจนิยมและการกดขี่ยอมให้หลักสูตรที่ไม่ได้ปรับปรุงเป็นหลักสูตรล้างสมองขโมยเวลาชีวิตไปอย่างสูญเปล่าจนสุดท้ายเด็กๆต้องเติบโตขึ้นมาเป็นพลเมืองที่ไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันไม่กล้าแม้จะตั้งแม้แต่จะคิดตั้งคำถามกับผู้มีอำนาจ เป็นได้แค่บ่าวไพร่ที่คอยทำงานตามคำสั่งของผู้เป็นนาย แล้วก็ค่อยๆแก่ตัวแล้วก็ตายจากไป ในประเทศที่ต้องสาปแห่งนี้นี่จึงเป็นเหตุผลทั้งหมดและผมอยากอภิปรายในเรื่องการศึกษาเป็นครั้งสุดท้ายในสภาแห่งนี้ และนี่คือเหตุผลที่ผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ตายกลายเป็นเถ้าถ่านยังไงก็เป็นวิโรจน์ ไม่สามารถเห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฉบับนี้ได้ขอบพระคุณครับท่านประธาน